สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำรถหรูในอดีตนะคะทุกท่าน เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Toyota Camry รถยนต์ปี 02 คันนี้ราคา 78,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ รถสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่าง สีสัน รวมๆแล้วสมบูรณ์ดีทั้งคันเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ ซื้อไปแบบไปเที่ยวได้สบายๆนะคะ ให้มีตังเติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะ ไปได้ทั่วประเทศเลยนะคะคันนี้ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าค่ะ ออปชั่นการใช้งานนี่ครบครันทันสมัยนะคะ ทุกท่านถึงปีจะค่อนข้างเก่าแต่ว่าไม่ตกยุคกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถยนต์ยี่ห้อนี้นะคะ Toyota Camry รถสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ผ่านการใช้งานมาเพียง2มือเท่านั้นนะคะทุกท่าน 78,000 บาท มีเล่มเอกสารชุดโอนครบด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้นะคะ ไว้ใช้งาน สนใจคันนี้สามารถติดต่อไปดูรถได้ที่มีนบุรีค่ะ ราคา 78,000 บาทนี่สามารถต่อรองได้ด้วยนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจยังไงลองโทรไปคุยกับเจ้าของรถดูนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการเจรจาต่อรองราคา หรือต้องการที่จะโทรนัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันนะคะ สามารถที่จะติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วด้วยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ